สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวนะคะมื้อนี้ก็มีความรู้สึกที่อยากจะเว้าอยากจะคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเนาะในช่วงเวลาของการปิดภาคเรียน คุณครูแมวเหมียวก็ได้มีโอกาสได้เบิ่งหมอลำได้เบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้ค่อนข้างหลากหลายก็อ่ารู้สึกว่าเจ้าของนี่มีหยังก็มีคุณค่านะคะ <laughs> มีคุณค่าขึ้นในการในการที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ เพราะว่าเจ้าของอ่าเฮ็ดแล้วรู้สึกว่าอ่ามีความสุข มีคนมาฮักมาแพงเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ หลายๆคนก็ใส่ว่าโอ้ยมื้อนี้อ่าได้เว้ากับคุณครูแมวเหมียวแล้วยังเนาะค่ะ เนื่องจากว่าอ่าในช่วงของการดำเนินรายการบ่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือการทำคลิปเนาะค่ะก็มีการเว้าถึงการเป็นสะพานบุญนะคะ ในการเชื่อมต่อระหว่างศิลปินนะคะ ของน้องมานะนะคะ ที่เป็นอ่านักแสดงนักอ่านักร้องหมอลำในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็รู้สึกว่าเฮาชื่นชมชื่นชอบ คุณครูแมวเหมียวก็มีโอกาสไปบ้านของน้องนี่สี่ครั้งแล้วเนาะค่ะ แล้วก็คุณย่าทางคุณย่าเพิ่นก็ได้ชวนคุณครูแมวเหมียวนี่ได้มาร่วมทำบุญเนาะค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนเนาะค่ะเทื่อแรกเพิ่นชวนคุณครูก็คือในช่วงเดือนเมษายนคุณครูก็อ่ารับไว้บอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมามาร่วมทำบุญในวัดในหมู่บ้านของเพิ่นนะคะ ก็คือในหมู่บ้านบ้านสวนสวรรค์ คุณครูก็รับปากไว้ แล้วก็จั่งมาคุยกัน เนื่องจากว่าเป็นคนอ่าใจร้อนเนาะมันอยากคิดเบิ่งๆโอ้ยเมษายนมันคือไกลแท้และอีกอย่างก็มีอ่างานต่างๆเข้ามาเนาะย้านครูแมวเหมียวเองบ่ว่าง ก็เลยได้นัดหมายแล้วก็ไปคูพูดคุยกันใหม่นะคะ กับทางชุมชนของเพิ่นก็ตกลงว่าเอาวันที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในอ่านี่มื้อนี้เพราะว่าหนึ่งล่ะมันเป็นวันสำคัญของน้องมานะเนาะเพิ่นเป็นวันเกิดของเพิ่นที่จะมีอายุครบสิบเจ็ดปี ซึ่งเป็นซึ่งเป็นหยังเกาะอ่ารอยรอยเชื่อมเนาะค่ะรอยเชื่อม <laughs> ที่เฮ็ดให้ทางคุณย่ากับคุณครูแมวเหมียวได้พูดคุยในเรื่องของการทำบุญ แล้วก็การกลายเป็นรอยต่อบ่แม่นรอยเชื่อมแล้วก็เป็นรอยต่อให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของน้องมานะสุผู้สุคนได้รับรู้รับทราบเนาะคุณครูก็เป็นสะพานบุญที่จะชวนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้มาร่วมทำบุญกับคุณครู อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่ครูแมวเหมียวก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจในการเป็นยูทูบเบอร์เนาะ อยู่มามื้อหนึ่งแล้วมาชื่นชมชื่นชอบ นักร้องศิลปินเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยู่อ่าจังหวัดสกลนครนำกัน แล้วก็บ่ได้ห่างไกลจากบ้านคุณครูก็เที่ยวไปเบิ่งเที่ยวไปหาเที่ยวไปคุยมามาตลอดตลอด จนอ่ารู้สึกว่าเป็นญาติญาติพี่น้องนำกันกับเพิ่นเด้ค่ะ <laughs> กับทางคุณย่าก็รู้สึกว่าเป็น ญาติพี่น้องแล้วก็ผูกพันกันเนาะ ได้เพิ่นได้เอ่ยกล่าวได้ชวนแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่เพิ่นไว้วางใจคุณครูเนาะ ว่าคุณครูน่าจะเป็นผู้มีจิตใจที่ดีเนาะ มาร่วมทำบุญกัน บาดห่านี่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย คุณครูเห็นทางคุณย่า ทางครอบครัวเพิ่น ทางญาติพี่น้องเพิ่นที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่เพิ่นฮักแพงกันน่ะ ร่วมกันมาหยังเกาะ มาพัฒนาวัดนะ พัฒนาวัด ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของคุณครูได้ที่ต้องเอาดอกได้มาเว้ามาเอ่ยได้มากล่าวมื้อนี้ว่า เป็นหยังน้อ โอ้ เพิ่นมาเว้าแล้วก็คือ ในระยะที่ผ่านมาวัดก็บ่ได้มีคนทางอื่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่จะมาทำบุญมีบ่ว่าจะเป็นกฐินหรือผ้าป่าก็มีแต่ทางไทบ้านเพิ่นมาหยังก็มาทำบุญกัน ก็รู้สึกว่ามันก็ธรรมดาธรรมดาบ่ทันมีคนต่างถิ่นเนาะค่ะ คุณครูก็เออ เห็นทาง <laughs> ทางคุณย่าแล้วก็ทางครอบครัวทางชุมชนเพิ่นตื่นเต้นถ่ายคลิปเนาะ คุณย่าก็เปิดช่อง YouTube ขึ้นมา เราก็เลยได้เห็นถึงอ่าความตั้งใจของเพิ่นเนาะค่ะ ในการซอยกันพัฒนาวัดมากินข้าวเที่ยง ถวายภัตตาหารเพลกับพระสงฆ์เพิ่นที่อยู่ในวัดเนาะ เป็นแกงหน่อไม้แหน่ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ปิ้งไส้หยังคนที่เพิ่นเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ เพิ่นบอกว่าได้สี่มื้อแล้ว ที่จริงมื้อนี้คุณครูเหมียวก็ตั้งใจว่าสิไป ก็เลยบ่ค่อยสบายนะคะ เพราะว่าสกลนครเนี่ยอากาศมันหนาว มันเย็นเนาะค่ะ ก็เลยบ่สะดวกจะไป มื้ออื่นนะคะ ก็เลยชวนคุณยายนะคะ ชวนคุณยายก็คือคุณแม่ของคุณครูเนาะว่า โอ้แม่มื้ออื่นไปเที่ยวบ้านสวนสวรรค์บ่น้อ ไปซอยทางคุณย่ามานะกับทางชุมทางอ่าไทบ้านทางชุมชนเพิ่นพัฒนาวัดเนาะ ไปเบิ่งพาคุณยายไปเบิ่งอ่าว่าเป็นจั่งใดมีหม้องใดพอที่จะได้ดูแลได้ซอยเหลือเพิ่นพออ่าหยังก็เป็นคำเว้าเชิญชวนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หรือคนที่มีจิตศรัทธาได้มาเบิ่งมาชมคลิปนี้ของคุณครูแล้วก็อยากจะร่วมบุญเนาะ เพราะว่าวัดของเพิ่นอ่าหยังก็มันทรุดโทรมเนาะ ขาดการบูรณะ เพราะฉะนั้นพวกเราสายบุญหลายๆคนอาจจะมองหาที่ทำบุญอยู่ก็มีนะคะ อย่างเช่นคนทางกรุงเทพบางทีก็ออกจากบ้านออกจากหยังมันยากเนาะค่ะ ก็อยากมาร่วมบุญ คุณครูแม่เหมียวก็อยากเป็นสะพานบุญนะคะอ่าเชิญพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวเอง แล้วก็ของ เอฟ ซี น้องมะนะ หรือก็ เอฟ ซี ของคุณย่านำได้คุณย่ามีช่อง YouTube นะคะ ที่จะมาร่วมทำบุญร่วมกัน คุณครูว่ามันเป็นมิติใหม่ของการเบิ่งหมอลำ นอกจากจะได้ความบันเทิงแล้ว เฮาก็มีเพื่อน มีญาติ มีความหยังก็ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เฮาได้รู้จักกัน รู้จักกันตอนนี้ได้เพราะหยัง เพราะว่าฮักแพงน้องมานะคือกัน เป็นสะพานบุญเชื่อมโยงเพื่อสร้างบารมีให้กับบักหล่าเนาะ อย่างน้อยคนในชุมชนเพิ่นก็สิได้พอใจภูมิใจว่าเออ ในบ้านสวนสวรรค์เพิ่นมีศิลปินนักร้องหมอลำอยู่ในบ้าน เอ้าเพิ่นก็เอาความเจริญมาสู่บ้านเฮา เพราะหยัง เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นแพง อันนี้คือความตั้งใจของคุณครูแมวเหมียวเนาะที่ที่ได้คิดได้เฮ็ดแล้วก็สานต่อชวนพ่อๆแม่ๆทุกคนเข้ามา เห็นบรรยากาศที่ทางคุณย่าทางครอบครัวเพิ่นถ่ายคลิปเนาะบ่ว่าจะเป็นช่องของอาแคทเพิ่น ช่องของคุณย่าของน้องมานะเอง เฮาก็เห็นแล้วก็เห็นความตั้งใจเพิ่นบอกคุณครูว่าโอ้ยตื่นเต้นหลาย ชาวบ้านชุมชนก็ตื่นเต้นหลาย ตอนนี้ก็เลยเฮ็ดให้คุณครูแมวเหมียวก็พลอยตื่นเต้นไปนำเด้อค่ะ ก็เลยอยากอ่ามาเล่าสู่ฟังว่าความรู้สึกของคุณครูก็ทีแรกก็อาจจะคิดว่าจะธรรมดาบ่คิดว่าเพิ่นจะตื่นเต้นนำกันกับเฮาเพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เด้อมาให้กำลังใจมาเป็นสะพานบุญมาร่วมทำบุญนำกัน เพราะว่าอีกหลายๆคนเพิ่นก็ได้มาเบิ่งได้ชมแล้วก็พยายามเฝ้าติดตามถามข่าวกับคุณครูมาโดยตลอด ฝากติดตามคุณครูแมวเหมียวคุณย่าแล้วก็ทั้งครอบครัวของเพิ่นนะคะ ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ ในวันเกิดของบักหลาก็คือสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้ใดว่าง ผู้ใดบ่ติดภารกิจหยังหรือว่าอยากมาเห็นบ้านบักหลาอยากมาเห็นหมู่บ้านของเพิ่นอยากมาเห็นว่าไทบ้านของบ้านสวนสวรรค์เพิ่นมีใจฮักใจแพงบักหลาส่ำใดพ่อพ่อแม่แม่ก็มานำกันเด้อพี่น้องเด้อคุณครูแมวเหมียวก็อยากให้ทุกคนมาเพื่อหยังบ่เพื่ออยากอยากสร้างบารมีให้กับบักหลาว่าโอ้เพิ่นไปได้ดีแล้วเพิ่นบ่ได้ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด เอฟ ซี ฮักแพงเพิ่นพาเพิ่นสร้างพาเพิ่นแปลงอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนหวังไว้เนาะว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้องมานะมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าเฮามีบารมีมีบุญกุศลที่เฮาได้สร้างได้เฮ็ดร่วมกันเนาะเอาคุณครูแม่เหมียวบ่ขอเอ่ยกล่าวเนาะค่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่จะร่วมเป็นสายบุญมาสร้างมาแปลงนำกันกับคุณครูแม่เหมียวกับคุณย่าแล้วก็กับน้องมานะนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอาขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะผู้ใดจะแสดงความคิดเห็นหรือร่วมอนุโมทนาบุญนำกันกับคุณครูก็อยู่ใต้คลิปได้ค่ะสวัสดีค่ะ